เรื่องนิทานแห่งดวงดาวและนกน้อยผู้มีความหวัง กาลละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีอสูรตนหนึ่งชอบไล่กินเหล่าดวงดาว อสูรตนนี้ ถือกำเนิดขึ้นจากความมืด มันเป็นสัตว์ประหลาดที่น่าสะพรึงกลัว มีรูปร่างสีดำไร้รูปทรง อาศัยอยู่ได้ด้วยการกลืนกินดวงดาวทุกดวงบนท้องฟ้า ทำให้โลกตกอยู่ในความมืดมิด ที่หนาวเหน็บมาเป็นเวลายาวนาน ผู้คนต่างเศร้าโศกและหวาดกลัว พวกเขาซ่อนตัวอยู่ในบ้าน ไม่กล้าที่จะออกไปเผชิญกับค่ำคืนที่ไม่มีวันสิ้นสุด แต่ท่ามกลางความสิ้นหวังนั้น มีนกน้อยตัวหนึ่งซึ่งมีขนสีขาวนุ่มฟูและส่องประกายสว่างไสว มันแตกต่างจากสัตว์อื่นๆ เพราะมันไม่ยอมให้ความมืดมิดกลืนกินจิตใจของมันได้ นกน้อยตัดสินใจที่จะร้องเพลงแห่งความหวัง ตอนแรกเสียงเพลงของมันเป็นเพียงแค่เสียงกระซิบที่แผ่วเบาในความมืด แต่ถึงกระนั้นนกน้อยก็ไม่ยอมแพ้ มันยังคงร้องเพลงด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นในทุกๆวัน ในคืนหนึ่ง อสูรกินดวงดาวซึ่งหิวโหยแสงสว่างอยู่เสมอได้ยินเสียงเพลงของนกน้อย มันเป็นท่วงทำนองที่งดงาม เต็มไปด้วยความกล้าหาญและความไม่ยอมแพ้ อสูรกินดวงดาวรู้สึกสนใจ มันจึงเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟังเสียงเพลงของนกน้อยอย่างตั้งใจ และเป็นครั้งแรกที่มันรู้สึกถึงสิ่งอื่นนอกเหนือจากความหิวโหย มันรู้สึกถึงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายที่มืดมิดและเย็นชาของมัน เสียงเพลงของนกน้อยไม่ใช่แค่เพลงธรรมดา แต่มันคือ แสงแห่งความหวัง เป็นแสงเรืองรองเล็กๆ ในความมืดมิดที่ครอบงำทุกสิ่ง อสูรกินดวงดาว รู้สึกประทับใจในเสียงเพลงของนกน้อยมาก จนมันเริ่มหลั่งน้ำตาออกมา แต่น้ำตาของมันไม่ใช่น้ำตาธรรมดา แต่เป็นหยาดหยดแห่งแสงสว่าง แต่ละหยดคือดวงดาวดวงเล็กๆ นกน้อยเมื่อเห็นเช่นนั้นจึงยิ่งร้องเพลงให้ดังขึ้น เสียงเพลงของเขาตอนนี้กลายเป็นบทเพลงแห่งแสงสว่าง และความหวังที่ไพเราะงดงาม ยิ่งอสูรกินดวงดาวหลั่งน้ำตามากเท่าไหร่ ดวงดาวก็ยิ่งปรากฏบนท้องฟ้ามากขึ้นเท่านั้น แต่ละดวงส่องประกายสว่างไสวกว่าเดิม ในไม่ช้า ท้องฟ้าก็กลับมาเต็มไปด้วยดวงดาวนับล้านดวงอีกครั้ง และโลกก็ถูกอาบไปด้วย แสงนวลตาของเหล่าดวงดาวน้อยใหญ่ อสูรกินดวงดาวไม่ได้เป็นสิ่งมีชีวิตแห่งความมืดอีกต่อไป แต่มันกลายเป็นผู้พิทักษ์ดวงดาว คอยดูแลพวกดวงดาวไปตลอดกาล และเสียงเพลงของนกน้อยก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของท้องฟ้ายามค่ำคืน เป็นท่วงทำนองแห่งความหวังที่ยังคงก้องกังวานไปทั่วจักรวาลจนถึงทุกวันนี้ คติสอนใจของนิทานเรื่องนี้คือ แม้แสงสว่างที่เล็กที่สุด ก็สามารถเอาชนะความมืดมิดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดได้ ความกล้าหาญ ความหวัง และความเมตตา คือพลังอันยิ่งใหญ่ที่สามารถเปลี่ยนหัวใจที่มืดมิดที่สุดให้กลับมามีแสงสว่างและนำแสงสว่างมาสู่โลกได้